ฮะ เอาเจ๊เจ๊ไปจัดการเรื่องกับข้าวก่อน ปลาหมึกปลาอะไรอ่ะมาแจ๊ช่วยทำอะไร
เออเดี๋ยวมีสัญญาณ
คนไปเดินคนไปเดินช่วยอยู่ตามทาง ไม่ต้องไม่ต้องเจ๊ปุ๊กมาจัดการเองอย่าไปนะปุ๊กมาจัดการเองจากเขาอ่ะ เดี๋ยวดูก็มองเลยเดี๋ยวก็มอง
เดี๋ยวดูถ่ายทอดอ่ะแม่จะหยิบอะไร
เอาพี่ปุ๊กมาจัดการ
แม่จะไปไหน
ไม่ได้อย่ามา
สวัสดีค่ะ
นี่ไงกะละมังเราซื้อมา
เออจะมาลองไลฟ์สดดูว่าภาพเสียงมีไหมคะ
บุญอ่ะนั่นน่ะ ซื้อถ่านที่ไหนอะซื้อถ่านให้หน่อย
ภาพเสียงชัดไหมคะ ช่วยบอกหน่อยนะคะ
ฮะ เอา ถ่านไม่มีนะไม่มีใครนึกถ่านสักคนหนึ่งก็ไม้ฟืนนั่นแหละใช้ไปเลยพี่น้องเอ้ย ย่างกับอะไรกันหรอกก็ย่าง
สวัสดีค่ะ
ก็ทำให้มันใบฟืนเป็นท่านก็เลย ใส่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 กับไป
จะมาลองสัญญาณนะคะชัดเหรอคะโอเค
โอ้บุญรอด
ใช่เหรอใช่บุญรอดไหม
ไม่ใช่ค่ะพี่บุญรอด
ตามหาบุญรอดก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปดู เห็นนะคะ
ไปดูผักแล้วก็ไปดูปลา
พาไปดูผัก พอดีมีสัญญาณค่ะถ้าไม่มีสัญญาณก็ ไปนะคะถ้าตัดไปอย่าว่ากันนะคะ อันนี้แปลงผักค่ะ อันนี้ต้นไผ่ มาดูแปลงผักกัน บุญรอดยังไม่เจอนะคะ อันนี้ผักบุ้งค่ะ นะ สัญญาณเป็นยังไงบ้างคะลองลองลองไลฟ์ดูนะคะ หน่อยแคนาดาคะ สัญญาณที่นู่นเป็นยังไงคะ ช่วยบอกเรื่องสัญญาณด้วยนะคะ พามาดูแปลงผักค่ะ ตามหาบุญรอดวันนี้น่าจะ น่าจะไม่เจอเพราะบุญรอดไปอยู่บนดอยค่ะ ช่วยโพบอกไปอยู่บนดอยค่ะสวัสดีค่ะแม่แก้วสุภวรรณ สวัสดีค่ะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเดินก่อนนะคะค่อยมาอ่าน โอ้งามแล้วค่ะเนี่ย อันนี้มะม่วงแต่ไม่รู้พันธุ์อะไรค่ะ อืมนี่ต้นไผ่ อันนี้อะไรเอ่ย ช่วยดูหน่อยนะคะ อันนี้น่าจะ น้อยหน่าหรือฝรั่งคะน่าจะน้อยหน่า ใบอะไรคะใครทราบบ้างคะ ไม่ได้อะไรนะคะ อ่านไม่ทัน ภาพเสียงเป็นยังไงมีสัญญาณ มีสัญญาณฮ่าฟุกค่ะ สวัสดีมาทักทายนะคะพาชมสวนกัน เนี่ยค่ะมันก็ น่าภาคภูมิใจนะคะ ถ้าเราเรานึกถึงเรานะคะถ้าเราปลูกอะไรแล้วมันได้ผลนะคะ มันก็จะมีความภาคภูมิใจแต่ ขอโทษจริงค่ะบางต้นก็ไม่รู้จักไม่รู้จักเลยว่างั้น แต่งามค่ะ เนี่ยค่ะ นี่อะไรก็ไม่รู้ค่ะ เนี่ยค่ะอะไรไม่รู้ ไปดูปลากันดีฝ่าเดี๋ยวต้องอ้อมไปตรงนู้นค่ะ นู่นบ่อปลาอยู่นู่นค่ะ สวัสดีค่ะทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบสองคน บุญรอดอยู่ดอยค่ะโอ้เสียใจอ่ะ อดเจอเลยค่ะ คือน้องคงจะว่าคิดว่า อยู่ที่นี่ก็ตัวเองก็ทำงานต้องไปไป มาก็เลย ไม่มีคนเป็นห่วงไม่มีคนเลี้ยง น้องก็เลยไปไว้ดอยค่ะ ไว้บนบ้านแม่ แต่ตอนนี้พ่อแม่อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสวนกันก่อนค่ะ ไปดูบ่อปลากัน เนาะ เนี่ยค่ะเริ่มโตแล้วอะไรก็ไม่ทราบ แม่แม่ที่เก่งต้นไม้ก็ลองดูนะคะ ภาพเสียงโอเคไหมคะ ถ้ามันตัดไปอย่าว่ากันนะคะ เพราะบางทีก็อาจจะสัญญาณ ไม่มีค่ะ เนี่ย เดี๋ยวหาทางลงไปก่อนนะคะ ไปดูบ่อปลากัน เนี่ยเดี๋ยวดูต้นไม้ไปก่อนค่ะ สารพัดต้นสารพัด ไม่รู้พันธุ์อะไรต่อพันธุ์อะไรต้นอะไรบ้างอ่ะ ไม่เก่งนะต้นไม้ด้วย นี่ค่ะ เห็นไหมคะเดี๋ยว นี่มีอาหารมาให้ โอ้ ประมาณคืบหนึ่งค่ะ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า นี่ค่ะ ตาดีๆลองดูนะคะ เสียงชัดเดี๋ยวนะคะ เสียงชัด ภาพชัดบ้างไม่ชัดบ้างใช่ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เอาเท่าที่ได้ค่ะ แล้วก็ไม่รู้ อันนี้คือ อันนี้บ่อและอันนี้คืออะไรไม่รู้ค่ะน้ำมันจะไหลอย่างเงี้ย เหมือนกับระบายมาหรือเปล่า อ่ะ
จะเซลฟี่กันอย่างเดียวก็ไม่ต้องอะไรก่อน
เดี๋ยวจะไปช่วยทำกับข้าวนะคะ
ผมเจอที่ตากแล้วไม่ได้ วุ่นวายอยู่เนี่ย
นี่ค่ะพ่อ
ไม่มีแดดก็ตากที่ลมหน่อยนึง
อ่ะ
หันไปฝั่ง
เดี๋ยวไปช่วยเขาทำอาหารก่อนนะคะ เอาไปดูรอบบ้านแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไม่มีสัญญาณค่ะ โอ้สวยค่ะ ตอนแรกนึกว่าเป็นต้นสนนะคะที่ทำเป็นรั้วนี่ ไม่ทราบต้นอะไรค่ะ ภาพเป็นยังไงบ้างคะ ช่วยช่วยรายงานหน่อยนะคะ อ๋อโรงรถมีสองโรงค่ะ เดี๋ยววันที่สิบแปดเราเจอกันนะคะ แล้วก็ ยี่สิบเก้า เราก็เจอกันอีกค่ะ แล้วตอนนี้น้องอาจจะมีงานมาเป็นระยะระยะนะคะ ยังไงก็เตรียมพร้อมกันนะคะแม่แม่ เราพักกันมาหลายเดือนนะคะ วันนี้ เดี๋ยวนะคะวันนี้ค้าง อ่านไม่ทันค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะค้างที่ ไม่ใช่ที่บ้านลูกนะคะ ที่ พี พี บี พี รีสอร์ทเหมือนเดิม เกรงใจค่ะเราเราไม่ไม่ ไม่กล้าค้างที่นี่ค่ะ เราก็แค่มา ถึงน้องไม่อยู่เราก็มาลูกก็บอกให้มาเที่ยวได้ใช่ไหมคะ เออเพราะฉะนั้นใครๆก็มาได้ ไม่ต้องแอบมานะคะเรามาทางเปิดเผยนี่แหละค่ะ เพราะดาทำอะไรตรงไปตรงมาค่ะ ไปไหนก็จะบอกอยู่ไหนก็จะบอกค่ะ คือ เราไม่ต้องกังวลนะคะแม่ๆแล้วก็ไม่ต้องร้อนใจ เราไม่เคยทำอะไรให้เสียหายนะคะ เพราะฉะนั้น สงสัยนะคะถ้าใครหลังไมค์มาถามได้ที่ดาค่ะ เพราะเราไม่จำเป็นค่ะต้องปิดบัง ถูกไหมคะเพราะลูกบอกให้มา เดี๋ยวก็วันนี้ก็ได้เอาขนมปัง เออเอาขนมอะไรต่างๆมาให้ฝากครูนุชค่ะแจกเด็กๆเดี๋ยวตอนบ่ายๆนักเรียนเลิกเรียนก็ เออลูกศิษย์ครูนุชก็จะมาทาน จะทาน หมูกระทะทานกันค่ะ เนี่ยค่ะเช้าๆมาดูภาพสบายๆตานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเดินทางต่อค่ะ เราเหนือก็อีสานก็ไปมาแล้ว เหนือก็ไปมาแล้ว เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะเดินไปสายไปใต้นะคะ เหนืออีสานใต้ไปมาครบแล้วค่ะเออใต้ใต้ก็เคยไปนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ไปบ่อยเพราะ ไกลค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเจอกันที่ภูเก็ตค่ะ แม่แม่ภูเก็ตค่ะ พร้อมนะคะเดี๋ยวจะเจอกันที่นู่นค่ะ ไปหามันไปทานขนมเอ๊ะทานข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมะม่วงแม่ฉลวยกันค่ะ ที่ป่าตอง แล้วเจอกันนะคะเดี๋ยว ไอ้สดถ้ามีสัญญาณค่ะ ตกลงตอนนี้มีสัญญาณหรือเปล่าคะเกาหลีชัดเจนเหรอคะสาวไทย ชัดบ้างไม่ชัดบ้างใช่ค่ะก็เหมือนลูกอะค่ะ เดี๋ยวจนเดี๋ยวเดินไปที่โรงครัวแล้วก็ จะปิดไลฟ์ก่อนนะคะ ไปช่วยเขาทำกับข้าวก่อนค่ะ วันขมงโฉงเฉงนะน่ะ ก่อเตาอยู่ค่ะ
ข้าวกันยัง ข้าวยัง
อันนี้ น่าจะเตรียมไว้ทำรั้วค่ะ ขดลวด
พ่อลงมาเมื่อไหร่เนี่ยไม่นี่
ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ฮะตายแล้ว <laughs>
ตายแล้วทีนี้เนี่ย
แกรู้เรื่องเปล่าไม่รู้ แล้วแม่ไปไหน
นี่ไง
พ่อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ <laughs> ปอผูอะปอผูไปไหนคะ
เอาผมไปโรงเรียนแล้ว
ไปโรงเรียนอ๋อไปโรงเรียนเหรอ <laughs> มาดูครัวกันอันนี้แม่ อันนี้คนสวยค่ะ แม่น้องดีพอ อะไรค่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไปช่วยเขาทำครัวก่อนนะคะ คือเห็นมี เดี๋ยวบางทีช่วงช่วงหนึ่งไม่มีสัญญาณ
ปลาหมึกค่ะปลาหมึก
แล้วเจอ แล้วเจอกันนะคะปลาหมึกค่ะโอเคค่ะขอตัวค่ะ